วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่นะคะให้ Super Thanks แม่หมอแต่ถ้าใครให้เป็นจิ้มลิงก์ตรงข้างล่างเลยนะคะทุกคนมาค่ะค่ำคืนนี้เป็นวันศุกร์ที่สดใสนั่นเองนะคะเพราะอะไรคะเพราะวันนี้เราจะมาบอก trick ดีๆในการขอเงินพระแม่กวนอิมนั่นเองเราก็เลยตั้งชื่อ random นี้ว่านะคะเปิดคลังสมบัติของพระแม่กวนอิมพระแม่กวนอิมจะมาเปิดพระคลังสมบัติให้กับทุกคนนะคะได้รับทราบนะคะแล้วให้ทุกคนได้เตรียมตัวที่เราทำคืนนี้เพราะว่าทุกคนจะได้เตรียมข้อมูลเพื่อที่จะได้ไปขอนะคะไปขอเงินจากพระองค์ท่านในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณได้ดูค่ำคืนนี้ก็คุณได้เตรียมตัวแล้วถ้าคุณได้ดูคืนวันเสาร์คุณก็เตรียมตัวนะคะให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะเพราะวันอาทิตย์คุณอยู่ที่บ้านคุณก็ไหว้ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะและก็พระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องนะคะ อธิษฐานถึงท่านนะคะแล้วท่านจะมาโปรดคุณนะคะเราจะมาไหว้ขอนะคะยืมเงินจากพระองค์ท่านนั่นเองค่ะมาค่ะนะคะแล้วท่านจะโปรดคุณไหมนั่นเองนะคะณเวลานี้ท่านอยากจะบอกอะไรคุณคะนะคะ ความสุข six พัฒนาตัวเองค่ะนะคะ six of swords แล้วก็ความสุขค่ะ two of cup คุณจะมีความสุขนะคะคุณต้องเดินคุณจะต้องนะคะพัฒนาตัวเองคุณต้องเตรียมความพร้อมนะคะชำระร่างกายตัวเองให้มีความสุขในวันที่ไปขอท่านนั่นเองนะคะในวันที่ไปขอท่านคุณจะต้องทำตัวเองให้มีความสุขณปัจจุบันนี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะณปัจจุบันนี้ตัวตนของคุณที่เข้ามาดูเป็นอย่างไรคะนะคะคุณต้องเตรียมความพร้อมนะคะในวันที่ไปนะคะมีแต่ความรักแต่งใส่เสื้อผ้าที่สวยๆนะคะที่คุณดูว่ารู้ว่าหล่อที่คุณดูว่าคุณสวยนั่นเองนะคะแล้วยังไงต่อคะนะคะแต่งสีฉูดฉาดไปเลยค่ะแดงเลยค่ะนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะณปัจจุบันนี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณจงรักตัวเอง คุณจงรักตัวเองนะคะ แล้วนะคะวันที่คุณไปนะคะ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา เมื่อคุณได้มาดูแรนดอมนี้ มาดูคลิปนี้ก่อนวันอาทิตย์ นั่นแสดงว่าท่านจงใจจะประทานโชคลาภคลังสมบัติให้กับคุณ คุณเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยค่ะ แน่วแน่วันอาทิตย์นี้ฉันจะต้องได้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่เตรียมไว้เลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลย เตรียมแค่ซองแดงเท่านั้นค่ะนะคะ นี่คือนะคะ รักตัวเอง จะมีคนมายื่นความสุขให้กับคุณ เป็นคนที่เป็นผู้ชายนั่นเองนะคะ จะมามอบความรักความสุขให้กับคุณ คุณปรารถนาสิ่งใด คุณอย่าออม คุณอย่ายม เท่านั้นเองค่ะ แล้วสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นี่คือสิ่งที่พระแม่กวนอิมมองคุณอยู่ นั่นเองนะคะ คุณรักตัวเองมากพอ แล้วคุณก็จะได้มีคนอื่นมารักมามอบโอกาสดีๆให้กับคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ เตรียมตัวรับทรัพย์ เตรียมตัวรับโชค เตรียมตัวครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ รวย รวยเหลือๆ รวยล้น รวยฉ่ำๆ นี่คือ King of Coin King of Coin ก็คือด้านการเงินของคุณ การเงินของคุณจะมีแต่คำว่าเฟื่องฟู นั่นเองคุณต้องขอเงินกับท่าน นั่นเองนะคะ ท่านโปรดที่จะประทานพรให้คุณ พระโพธิสัตว์กวนอิม บางคนก็บอกว่าท่านเป็นผู้ชาย บางคนก็บอกว่าท่านเป็นผู้หญิง ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม เตรียมตัวรับทรัพย์จากท่าน นี่คือ King of Coin คุณจะได้เงิน คุณจะได้งาน จะมีคนมามอบเงินให้กับคุณนั่นเอง อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ แต่คุณต้องไปขอพรกับพระองค์ท่าน นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ The Star ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วชีวิตใหม่คุณจะได้ชีวิตใหม่ การไปขอนะคะ ยืมเงินจากพระแม่กวนอิม ต้องไปเจาะจงอย่างเดียวแน่วแน่ อย่าไปขอพร่ำเพรื่อ ขอให้ลูกมีความสุขบายสุขกายสุขใจ หมดหนี้หมดสิน ไม่ใช้คำว่าหมดหนี้หมดสิน แล้วก็ไม่มีคำว่าหนี้นะคะ อันนี้เราบอกเลยแล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่ ขอให้ลูกมีชีวิตใหม่ไม่เอาค่ะ ไม่พูดแบบนี้นะคะ ไม่พูดแบบนี้ ท่านไม่โปรดให้พูดแบบนี้ นั่นเองนะคะ ใครที่พูดแบบนี้ให้เปลี่ยนคำพูดใหม่ เจาะจงว่าอยากได้เงินเท่าไหร่เลยนะคะ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจเลย แล้วก็ตั้งใจฟังคลิปนี้ แล้วท่านจะมาบอกนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชาย หรือคุณเป็นผู้หญิง ชีวิตใหม่ ความสุขครั้งใหม่ ตั้งใจขอ แน่วแน่เรื่องการเงิน ท่านจะมาโปรดเรื่องการเงิน ก็บอกแล้วว่าท่านจะเปิดคลังให้ทุกคนได้ยืมเงินในวันที่ 23 เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตั้งใจไปขอเรื่องเงินแล้วครอบครัวคุณจะมีความสุขนะคะ โอกาสใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆของคุณจะได้มีความสุขกับเขาเสียทีนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ ว่าคุณจะต้อง และถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่ คุณต้องขอเรื่องเงินเท่านั้น เพราะวันที่ท่านจะเปิด 1 ปีมี 1 ครั้งนะคะ คุณพลาดโอกาสครั้งนี้ก็รออีก 1 ปีข้างหน้า นั่นเองก็รอปี 69 นั่นเองนะคะทุกคนต่อค่ะ ความสุข Page of Cup นะคะ เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยแล้วจงเชื่อมั่น แล้วมันจะมาปาฏิหาริย์คุณอยากได้เท่าไหร่ ให้คุณเขียนตามที่คุณอยากจะได้ เราจะบอกวิธีเขียนนั่นเองนะคะ แล้ววิธีเตรียมตัวนั่นเองค่ะนะคะแต่เราขอเปิดไพ่ให้เสร็จก่อนนะคะ เรา ไม่อยากให้ขัดขั้นตอนนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ เราไม่อยากให้เสียอรรถรสในการเปิดนั่นเองนะคะ ท่านอยากจะสื่ออะไรกับคุณอีกคะนะคะ ท่านอยากสื่ออะไรกับคุณอีกคะ ณ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณเจออุปสรรคปัญหาเรื่องใดจะผ่อนคลายได้นะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะได้รับเงิน นี่คืออะไรคะ นี่คือซองแดง ซองแดง นี่คือซองแดงค่ะ แน่นอนคุณจะต้องเตรียมซองแดง นะคะ คุณจะต้องเตรียมซองแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ซองแดงสิ่งที่คุณจะได้นะคะ ได้ตามจำนวนซองแดงแล้วก็เงินแบงค์แดงนะคะ แล้วก็เงินแบงค์เขียว 2 อัน 3 อย่างนี้คุณจะต้องเตรียมนะคะ แล้วคุณจะต้องได้นะคะ เขียนอะไรเดี๋ยวเราจะบอกนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านจะประทานให้คุณนั่นเองนะคะ ซองแดงคุณต้องเตรียม แล้วก็เงินแบงค์สีเขียวกับแบงค์แดงนะคะ เท่านั้น 2 แบงค์เท่านั้น อย่างละใบเท่านั้นนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่ท่านบอกแล้วท่านจะมาโปรดคุณ ให้คุณได้รับเงินตามที่คุณปรารถนาว่าคุณอยากได้เท่าไหร่ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วความสุข Ace of Cup เมื่อคุณได้รับเงินแล้วนะคะ คุณก็จะได้มีความสุขอีกสักครั้งหนึ่ง รับเงินครั้งนี้เป็นเงินที่ยืมมาจากพระแม่กวนอิม เมื่อคุณได้รับเงินแล้วนะคะ คุณจะต้องกลับไปหาท่านอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ท่านมอบให้คุณแน่ค่ะนะคะ นี่คือความสุขครั้งใหม่ ความอิ่มเอมครั้งใหม่ในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ท่านจะประทานให้คุณ นั่นคือคุณเป็นคนที่โชคดีที่ได้เจอคลิปนี้ว่าจะต้องทำแบบไรถึงจะได้เงินตามจำนวนที่เราปรารถนา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือแล้วคุณจะมีความสุข King of Cup นะคะ การพูดการจาของคุณให้พูดแบบแน่วแน่และตรงดิ่งไปเรื่องเงินนะคะ อย่าพูดลอยๆ อย่าพูดวอกแวกนะคะ ตรงดิ่งเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ตรงดิ่งแล้วคุณก็พูดนะคะ พูดตามนี้นะคะ สิ่งที่นั่นนะคะ คุณเตรียมเงินไปไหว้พระแม่กวนอิมไหว้ที่ไหนคะ ที่บ้านคุณก็ไหว้ได้ แต่ต้องจุดธูป12 ดอกนั่นเองนะคะ ไหว้ตอนเช้านะคะ ไหว้ตอนเช้า อย่าเกินเที่ยงนะคะ มีเงิน100กับ20 บาท เขียนมีซองแดง เขียนจำนวนเงิน30 บาท 30 ล้านบาท 20 ล้านบาท อยากเขียนเท่าไหร่เขียนไปนะคะ เขียนไป ถ้าสมมุติว่าคุณไปไหว้ที่ศาลเจ้า ใช่ไหมคะ ไปไหว้ที่ศาลเจ้านะ คุณก็นำซองแดงนี้ไปนะคะ แล้วพอไปถึงคุณเอ่ยชื่อวันเดือนปีเกิดนามสกุลของคุณให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอ่ยกับพระแม่ว่าขอนะคะ ลูกขอยืมเงินจำนวน ลูกขอยืมเงินกับพระแม่กวนอิมนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่ให้ดูที่นี่ นะคะ วันเดือนปีเกิดเลขที่บัตรประชาชนบ้านคุณเท่าไหร่ คุณเอ่ยเลยนะคะ แล้วจากได้เงินจำนวนเท่านี้ นะคะ เป็นระยะเวลาที่ลูกจะได้รับเงิน ก็คือวันที่เท่าไหร่ที่คุณจะได้รับเงิน คุณเอ่ยวันวอเวลานอที่จะได้รับเงิน 30 ล้านเนี่ย วันที่เท่าไหร่ เมื่อลูกได้รับแล้วนะคะ วันวอเวลานอเท่าไหร่ จากนั้นคุณเวียนขวา3 รอบนะคะ ใต้ธูปอะค่ะ มันจะมีกระถางธูปนะคะ สมมุติว่าคุณไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าหรืออะไรก็ตามนะคะ เวียน3 รอบ นะคะ แบบนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานขอโดยตรงเลย พอถึง3 รอบแล้วใช่ไหมคะ คุณก็ นะคะ หยิบนะคะ ขี้ธูปตรงนั้นอะนะคะ เอาเงินใส่นะคะ เอาเงินใส่ก่อนนะคะ เอาเงินใส่แล้วก็ เอาขี้ธูปอะค่ะ มาแปะตรง30 ล้านนะคะ เป็นมนต์ของท่านแล้วก็ปิดซอง แล้วก็เอาซองนั้นกลับบ้านนะคะ เป็นที่บูชาแล้วเพื่อคุณได้แล้วให้คุณนะคะ อันนี้ไม่ได้บนนะคะ เมื่อคุณได้ครบตามจำนวนแล้วนะคะ 30 ล้าน 50 ล้านหรืออะไร แต่คุณต้องเจาะจงเลยนะคะว่าเมื่อคุณได้เงิน 30 ล้านนี้ไป คุณจะต้องเอาไปทำอะไร ไม่ใช่เอาขอให้ลูกได้เงินได้ 30 ล้าน พูดแค่นี้คุณจะไม่ได้ คุณจะต้องบอกว่าเมื่อลูกได้เงิน 30 ล้านในวันที่นะคะ ในวันที่ 21 มีนาคม 2568 สมมุตินะคะ 21 มีนาคม 2568 จำนวน 30 ล้านบาท เงินจำนวนนี้ลูกจะนำไปต่อยอดทำธุรกิจเสริมสวยทำธุรกิจร้านกาแฟ และนำเงินส่วนหนึ่งไปปลดหนี้ ที่ลูกยืมเขามาปลดหนี้ไม่ใช่หมดหนี้นะคะไปปลดหนี้นะคะจำนวนนี้ไปทำธุรกิจอะไรต้องบอกด้วยว่าไปทำธุรกิจอะไรนะคะไปต่อยอดทำอะไรคุณถึงจะได้เงินนั้นนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือสิ่งที่นะคะท่านมาบอกคุณนั่นเองนะคะแล้วจากนั้นนะคะคุณก็กลับบ้านพร้อมเอากระเป๋านะคะซองแดงนี้กลับบ้านใส่ในกระเป๋าคุณตลอดเวลานั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วสิ่งที่ท่านจะบอกคุณนะคะ คุณเป็นผู้ชาย นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายความสุขถ้าคุณทวินหาความสุขไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือผู้หญิงคุณจะได้รับความสุขได้โอกาสใหม่ๆไม่ว่าคุณจะไปเจรจาต่อรองอะไรนะคะต่อไปนี้ผลประโยชน์จะตกมาที่คุณ ผลประโยชน์ที่ดีๆจะตกมาที่คุณนี่คือสิ่งที่พระแม่นะคะพระแม่กวนอิมมอบประทานให้คุณนั่นเองแต่คุณต้องไปขอเรื่องเงินเงินเงินเท่านั้นนะคะต่อค่ะนะคะแต่ถ้าเป็นธุรกิจการงานเมื่อคุณเคลียร์ปัญหาเรื่องเงินทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วคุณจะมั่งมีสีสุขคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยคุณติดต่ออะไรคุณก็ประสานงานอะไรคุณก็ประสานงานแบบสะดวกสบายนั่นเองต่อค่ะ การงานที่มีปัญหา นะคะ มันไม่มีปัญหาเมื่อไม่มีคนรับไปรษณีย์นั้นก็จะส่งกลับให้กับคนที่เขาส่งมาให้เรา ปัญหาการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมาที่มันหนักหน่วงคุณทำงานอยู่คนเดียวทำงานมี500คนแต่เหมือนคุณทำงานอยู่คนเดียวนับจากนี้คุณจะวางระบบการงานเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะบางคนเอางานมาทำที่บ้านด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นนับจากนี้เห็นไหมคะคุณจะชี้ไม้ชี้มือจัดการงานทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นผู้สั่งแต่ไม่ได้เป็นผู้กระทำคุณจะไม่ได้เป็น user ไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติคุณจะเป็นผู้สั่งและวางแผนนั่นเองนะคะวางแผนให้ถูกกับคนนะคะแล้วก็ลองปล่อยวางดูนะคะแล้วการงานทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จง่ายดายนั่นเองถ้าเราไม่ยึดติดค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วอะไรล่ะคะแล้วคุณจะได้รับความสุขนั่นสิคะนะคะนี่คือสามเหรียญถ้าคุณไปเจรจาเมื่อคุณมีเจรจานะคะขอพรจากพระองค์ท่านคุณขอได้พรอย่างเดียวพระแม่กวนอิมบอกว่าถ้าคุณไปขอพรจากพระองค์ท่านพระองค์จะประทานให้ได้เรื่องการเงินนะเราบอกเลยแต่ถ้าคุณเจรจาวางแผนเมื่อคุณได้เงินมาแล้ว ตอนนี้คุณติดขัดในเรื่องการงาน นะคะก็ขอให้คุณปล่อยวางแล้วถ้าคุณวางแผนจะนำเงินไปลงทุนอะไรนะคะก็ขอให้วางแผน แผน A B C D ให้ดีๆนั่นเองนะคะแล้วคุณจะได้ในเรื่องการงานณช่วงเวลานี้นะคะสิ่งที่ท่านมองเห็นคุณนะคะแล้วไงต่อคะนะคะสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณถ้าคุณมีปัญหาทุกข์ใจก็ขอให้ดูไพ่นี้ไพ่นี้จะมาปลดล็อกเรื่องปัญหาธุรกิจการงานกับคุณแต่ที่สิ่งเรามาบอกนั่นคือเป็นเคล็ดลับนั่นเองนะคะแล้วคุณจะมีความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์จะมาหาครอบครัวคุณแน่นอนค่ะถ้าใครเป็นคนโสดคุณได้คู่รักแน่นอน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะแล้วอะไรล่ะคะแล้วความสุขรวยรวยเรือรวยรวยรวยฉ่ำๆบางคนถ้าอยากจะมีเบบีครอบครัวคุณจะมีความสุข DM Page ค่ะ DM Page รวยผู้หญิงคุณรวยอยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปขอแม่ทับทิมวันนั้นให้ขอแม่กวนอิมอย่างเดียว1ปีมี1ครั้งนะคะขอที่บ้านได้เลยนะคะขอที่บ้านได้เลยเดี๋ยวเราจะโพสต์ใต้คอมเมนต์นะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนนะคะนี่คือสิ่งที่ The Empress คุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนับจากนี้ชีวิตคุณจะได้ปลดล็อกเมื่อคุณได้ปลดล็อกแล้วนะคะได้เงินตามที่คุณปรารถนาจากซองแดง ที่คุณไปยืมแม่กวนอิมมา เมื่อคุณได้แล้วให้คุณนำสร้อยไข่มุกนำสร้อยไข่มุกแล้วก็ส้ม5ลูกซาลาเปา5ลูกซาลาเปาที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะคะไปถวายท่าน นั่นเองค่ะง่ายๆนิดเดียวนะคะนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยที่คุณจะได้นั่นเองและสมมุติว่าคุณไปไหว้เจ้า พระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ไปไหว้ที่ศาลไหนก็ตามเมื่อคุณเห็นพระแม่คนอื่นก็ไหว้ได้เหมือนกันแต่ว่าที่ขอโดยตรงคือขอพระแม่กวนอิมแล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ถ้าใครนะคะครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าอยากมีลูกอยากมีเบบีคุณจะมีเบบีแน่นอนค่ะนะคะนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวย The Empress ค่ะราชินีเหนือราชินีนั่นเองค่ะ Page of Swords Page of Wands และการงานของคุณนะคะที่คุณเจอแบบหนักหน่วงมันก็จะผ่อนคลายลงนะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจการงานที่คุณเจออยู่แน่นอนไม่มีอะไรไม่เจอปัญหาเพราะฉะนั้นนี่คือการงานของคุณจะนิ่งแล้วเหมือนคุณได้ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งตอนนี้รอเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นเองนะคะในเรื่องการงานคุณได้ปล่อยวางแล้วนั่นเองนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างงานที่ถาโถมจะไม่ถาโถมอีกต่อไปนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะสิ่งที่ท่านมาโปรดคุณ นะคะ จุดหมด passion ถ้าบางคนหมด passion ถ้าบางคนหมด passion ในเรื่องการงาน หรือหมด passion กับนะคะ ความหลงใหลกับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ารู้สึกเหนื่อย รู้สึกอ่อม รู้สึกยม ก็แค่ได้ให้เดินออกมา หรือถ้าคุณอยากลาออกจากงาน คุณก็คิดทบทวน แล้วก็หางานใหม่ให้ได้ พอได้งานใหม่ค่อยออกจากงานเก่านี้ บางทีอย่าคิดว่าอยู่ตรงนี้มันสุขกายสบายใจแล้ว บางทีการที่เราได้เจองานใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ บางทีเพื่อนร่วมงานใหม่ มันอาจจะดีกว่าที่ทำงานเก่า เจ้านายคนใหม่อาจจะได้ดีเจ้า อาจจะดีกว่าเจ้านายคนเก่านะคะ สถานที่ทำงานใหม่ๆ อาจจะดีกว่าสถานที่ทำงานเก่าๆ อาจจะไม่มีความ toxic เหมือนที่ทำงานเก่าๆ ก็ได้ค่ะนะคะ ท่านบอกว่าถ้ารู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ตอบโจทย์ ก็แค่เดินออกมานะคะ แล้วคุณก็เดินออกมาไปหา10ถ้วยที่มันทำให้คุณมีความสุขนั่นเอง แต่ถ้าใครนะคะที่ นะคะมีปัญหาในเรื่องครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้มองที่ปัญหาแล้วตอบปัญหาให้ได้ ตอบโจทย์เหมือนเราทำข้อสอบอะค่ะ มันมีช้อยตั้ง4ข้อกขคงนะคะ แน่นอนมันไม่มีช้อยถูกทุกข้อหรอกที่เป็นคำตอบที่ดีนะคะคำว่าที่ถูกทุกข้อคือเป็นคำตอบที่เขาไม่ค่อยใช้กันแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจงเลือกช้อยให้ถูกและเหมาะสมกับคุณนั่นเองค่ะนะคะนี่ค่ะนี่คือสิ่งที่ท่านบอกนะคะ บางคนได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยมในชีวิตแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่ได้หลุดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออัศวินถือเหรียญบางคนกำลังจะนำเงินไปลงทุนกับธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณวางแผนทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างกำลังนำเงินไปลงทุนกับธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง ให้คิดทบทวนให้รอบคอบ ถ้านำเงินนี้ไปลงทุนเกี่ยวกับเทรดหุ้นหรืออะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ท่านบอกนะคะ แต่คุณจะได้รับเงินแน่นอนค่ะนะคะ ท่านจะประทานคุณเป็นคนโชคดี คุณได้ดูก่อนวันอาทิตย์ ถ้าหลังวันอาทิตย์แล้วไพ่ใบนี้อาจจะไม่มีผลในคำทำนายในเรื่องขอเงิน แต่จะมีผลในไพ่นั่นเองนะคะ แต่คำทำนายนี้จะมีผล 21 วันนะคะ ในไพ่นี้จะมีผล 21 วัน แต่คำขอพรขอเงิน ก็ขอวันอาทิตย์ที่ 23 นะคะ ตอนเช้าถึงเที่ยงนั่นแหละค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน Four of Cups นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าเรื่องนะคะ ถ้าคุณจะนำเงินไปเทรดไปลงทุนกับการเทรดหุ้นให้รอไว้ก่อนนะคะ ใจเย็นๆ บางสิ่งบางอย่างให้ใจเย็นนะ ถ้าใครบางคนกำลังคิดว่าเฮ้ยจะนำเงินบางส่วนเนี้ยไปเทรดหุ้นไปเรียนเทรดหุ้นหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับหุ้น ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ เย็นให้พอรอให้เป็นจังหวะชีวิตนั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ คุณอยากเทรดหุ้นแล้วคุณอยากได้เงินเลย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ บางคนเรียนมามี license เป็นนักโบรกเกอร์มี license เขาก็ยังมีผิดพลาดได้เลย เพราะฉะนั้นให้คุณใจเย็นๆนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรวยรวยรวยเรือรวยรวยรวยช่ำๆนะคะนี่คุณจะมีโชคลาภคุณจะได้โชคจากพระองค์ท่านแต่ถ้าเป็นด้านการเงินนะคะคุณจะมีโชคมีลาภนะคะคุณเขียนไปเลยนะคะเขียนไปเลยนะคะวันคุณอยากได้เท่าไหร่นี่คืออะไรคะ Page of นะคะ Page of Coin นะคะนี่คือท่านจะชี้ช่องทางทางด้านหาเงินให้กับคุณนั่นเองนะคะความสุขในด้านการเงินเงินจะเข้ามาแบบฉ่ำๆเงินจะเข้ามาแบบฉ่ำๆถ้าคุณลงทุนดีๆนั่นเองนะคะนี่คือไพ่บอกนะคะคุณจะเห็นช่องทางทางด้านหาเงินแต่ให้คุณใจเย็นถ้าคุณจะนำเงินไปลงทุนเงินต่อเงินนั่นเองนะคะแต่นะคะถ้าคุณจะนำเงินไปทางอื่นท่านจะชี้ช่องทางให้กับคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ9ถ้วยนั่นเองนะคะ9ถ้วยคือคุณจะมีเงินเข้ามาคุณจะเห็นช่องทางท่านจะส่งช่องทางท่านจะส่งช่องทางทางด้านการเงินมาให้คุณแล้วนี่คือ9ถ้วย9ถ้วยคือ9แห่งความสุขมีความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเป็นเจ้าสัวเป็นคุณนายเป็นเศรษฐีนั่นเองค่ะนะคะความสุขของคุณจะเริ่มขึ้นณบัดนี้เมื่อคุณได้รับเงินจากพระองค์ท่านนั่นเองนะคะคุณได้รับแน่นอนค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงท่านประทานให้คุณเมื่อคุณได้ดูคลิปนี้ยังไงคุณก็ได้รับค่ะต่อค่ะ ทุกคนแล้วการงานของคุณนะคะนับจากนี้คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะการงานของคุณจะโดดเด่นแล้วคุณจะสวยแล้วคุณจะเฉิดฉายคุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองคุณจะเผานั่นเองนะคะไปติดต่อสื่อสารอะไรกับใครคุณจะมีความเชื่อมั่นผู้ชายเขาเก่งอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะว่าเป็นราชาถือถ้วยเป็นมังกรเป็นมังกรผู้หลับไหลเหมือนคนเบ้งนั่นเองเจรจาแต่ละทีต้องใช้สติปัญญาในการเจรจาเขาจะไม่ค่อยลงแรงแต่เขาจะใช้ IQ ของเขา ในการเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงราชินีถือไม้เท้าการงานของคุณนับจากนี้คุณจะได้รับตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วคุณจะมีความสุขครอบครัวของคุณก็จะมีความสุขนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะสิ่งที่พระแม่กวนอิมอยากจะบอกกับคุณและมองเห็นคุณในอนาคตภายใน21วันนี้ค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง10ดาบนะคะสิ่งที่คุณเจอนะคะตอนนี้นะคะปัญหากำลังจะเคลื่องออกจากไปจากชีวิตคุณชีวิตที่มันเคยอ่อมเคยยมนะคะเมื่อเราทำตัวไม่ได้เป็นผู้รับจดหมายนั้นก็จะส่งไปยังคนที่ส่งมา นั่นเองเห็นไหมคะมุมเมอแรงเลยค่ะเหวี่ยงไปยังกับคนที่ส่งมาให้คุณนับจากนี้นะคะคุณจะได้ปลดแอกปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตการเงินจะเข้ามาแบบเฟื่องฟูนั่นเองนะคะสิ่งที่ท่านบอกนะคะนี่คือ10ดาบทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบลงแล้วค่ะนะคะนับจากนี้ขอให้เป็นสิ่งดีๆในชีวิตไม่เป็นสิ่งดีๆในชีวิตได้ไงคะเพราะว่ามันขึ้น10ดาบแล้วนั่นเองนะคะทุกคนนะคะไพ่นี้จะมีผลภายใน21วันนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ปัญหาขอบคุณค่ะคุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะคุณมีลูกน้องที่ดีนะคะนี่คืออัศวินถือไม้เท้าการงานของคุณจะไปเร็วมากนะคะไปเร็วแล้วคุณก็มีลูกน้องที่ดีปัญหาถ้าคุณไม่เป็นนะคะถ้าคุณไม่รับปัญหาอุปสรรคต่างๆมาสุมไว้กับตัวเองปัญหานั้นก็จะถูกคลี่คลายอย่างง่ายดายนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่องค์พระแม่กวนอิมมาเตือนคุณนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะดีหรือไม่ดีก็ออกมาเลยค่ะนะคะไพ่ใบสุดท้ายค่ะนะคะเราเก็บ6ดาบแล้วก็2ดาบที่อยู่ตรงนี้ให้ไปอยู่รวมในนี้แล้วนะคะความสุขครอบครัวนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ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 นี่คืออะไรคะนี่คือ Eight of Coin รวยรวยเรือรวยรวยรวยช่ำๆรวยจุกจุกนี่คืออะไรคะนี่คือ1เหรียญนั่นเองค่ะ1เหรียญค่ะทุกคนท่านจะประทานโชคลาภให้กับคุณนั่นเองใครอยากมีโชคมีลาภไพ่ใบสุดท้ายปิดจบคุณจะได้โชคได้รับพรจากพระองค์ท่านคือพรโชคลาภนั่นเองอย่าลืมทำตามที่เราบอกวันอาทิตย์ที่23เท่านั้นเขียนของใครของมันซองแดงแบบนี้หรือว่าซองแดงแบบเล็กๆแต่ถ้าใครไปที่ศาลเจ้าที่มีศาล เจ้าที่เกี่ยวกับการเบิกทรัพย์ของพระแม่กวนอิมเขาก็จะมีให้นะคะซองแดงๆแบบนี้นะคะแต่คุณก็เขียนตรงนี้50ล้าน30ล้าน2แสน3แสนหรืออะไรก็ได้นะคะแล้วปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ตามนั้นอย่าลืมเอาเงินเข้าไปในซองแล้วก็ปิดซองให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเข้าใส่กระเป๋าตังค์คุณให้เรียบร้อยวันนี้ถือว่ามันเป็นวันที่โชคดีของคุณที่คุณได้รับนะคะสิ่งนี้นะคะเป็นการเปิดโลกนิมิตใหม่ที่พระแม่กวนอิมเปิดโลกให้กับคุณนั่นเองนะคะท่านมาเปิดเงินให้กับคุณเลยค่ะส่งเงินมาให้คุณ30ล้าน50ล้าน5แสน6แสนแล้วแต่คุณจะเขียนขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเขียนเท่าไหร่แต่อย่าเขียนโอเวอร์อันนี้เราเขียนเพื่อให้ทุกคนเป็น guideline นะคะแต่ว่าเราก็จะเขียนจริงๆนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นทำค่ะนี่คือคุณมีวาสนาถึงท่านแล้วท่านมาสื่อกับคุณนั่นเองค่ะนี่คือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะราชาถือเหรียญราชินีถือเหรียญชีวิตใหม่โชคลาภปัญหาที่มันเจอไม่ว่าจะเป็น10ไม้เท้า10ดาบนะคะแล้วก็ นะคะ ความบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้จากใจ แล้วชีวิตใหม่ของคุณจะได้รับมาอย่างง่ายดายรู้เท่าทันจิตใจของตัวเอง แน่วแน่ไปเวลาไปขอให้แน่วแน่ตั้งจิตให้แน่วแน่เท่านั้นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ